ใกล้จะถึงวันลอยกระทงแล้ว วันนี้เรามาเล่นเอฟเฟกต์วันลอยกระทงกัน 3 เอฟเฟกต์น่าเล่นสุดๆ เพื่อเพิ่มค่าการมองเห็น แค่อ้าปากเราก็ได้โคมลอยขึ้นมาแล้ว มาดูเอฟเฟกต์กันต่อเลย ผมจะได้กระทงอะไรเอ่ย มาดูกัน กระทงกะลา คุณเป็นคนเนียบเรียบร้อยสุดๆ มาดูกันต่อว่าเราจะได้กระทงอะไรกัน เอฟเฟกต์ที่ 3 แค่อ้าปากก็จะมีโคมลอยขึ้นมาดู โคมยี่เป็ง อันนี้ 3 เอฟเฟกต์น่าเล่นสุดๆ ในวันลอยกระทง เพื่อนๆ มาเล่นกันนะครับ เพื่อเพิ่มค่าการมองเห็น ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดติดตาม และอย่าลืมกดรีโพสต์ให้ผมด้วยนะครับ ผมพี่บอยออนไลน์มีเทคนิคและสาระดีๆ มาแบ่งปันกันทุกวัน อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ และจะได้รับสาระและเทคนิคดีๆ ในการเล่น TikTok